แล้วกันนะ
คือตอนนี้ข้อเสียเยอะเอาผมถามนิดนึง 8-0 นัดแรกการที่ผ่านมาถ้ามองมีข้อดีไหม
โอ้โห
มีปะ
อ่ะเอาตรงๆเลยตรงๆเลยนะ
ข้อดีอะไรมีปะ
อ่ะ
อันเรื่องนี้คนไม่ค่อยพูด มีอยู่เพจเดียวที่พูด
เฮ้ย
คือ
เล่าเรื่องบอลจีนของอาจารย์เอี่ยมเขา
อ๋ออาจารย์เอี่ยม ทำไม
จีนไม่รู้เลยว่า
นี่ตั้งใจฟังเลยเนี่ย
เราจะเล่นแผนอะไร
เพราะ
เพราะแม่งไม่เห็นเลยสักคน
ข้อดีนี่คือข้อดี
<laughs> ไอ้
นี่
ใช่ไหม
เหี้ยอันนี้ก็ตลกร้าย
คือข้อดี มันสเกลก็ไม่ได้ฮะ
จีนยังกำหัวอยู่ ทำไงดี
ยศกรบูรพาลงไปที่หลุดเดียว ก็มันก็งงเฮ้ยไอ้นี่เด็ก
แล้วไอ้เหี้ยนี่จะเล่นกับเราเหรอหรือยังไงวะงง
ที่ไหนวะ หรือว่ามันจะไปดูข้อมูลใน FC Mobile เปล่าวะ
เออ
ก็ไม่ได้อีก
ก็อาจจะไม่เห็นอีก
อืม
เพราะไม่มี
อาจจะงงว่าเอาเบอร์ใหญ่ๆที่เคยเห็นไปไหนสเกลไม่ได้ไม่รู้แผนมาโน่
อืม
นี่อาจจะคิดไปแล้ว
อย่าว่าแต่มึงเลยมาโน่ก็
ค่ะ
กูยังไม่
ยังไม่รู้เลย
ครับผม
อย่าว่าแต่จีนเลย
จีนงงไปหมด
ถามมาโน่อาจจะบอก
สิงคโปร์หรือกวมทำงานไม่ได้เลยนะ
กำกวมเลยนะถ้าอีกกำกวมไหม
งงนะ กำ
กำกวมนี่กำกวมเลยตอนนี้
โอ้โหงงแบบ
งงคือแมตช์แรกสิงคโปร์ชนะ 2-1 แล้วใช่ป่ะแล้วอย่างเนี่ย มึนตึ๊บเลย
เฮ้ย
หลอกคู่แข่งไงแบบเฮ้ย
ไม่รู้จะ
นะ
ไทยไม่มีอะไรมันโดน 8-0อะไรเงี้ยหลอกแต่ว่าพอชุดใหญ่มันจะ
สิงคโปร์มึนตึ๊บเลย
อ๋อทริคนี้เปล่าเป็นทริคนี้เป็น
เป็นแผน
กองหลังก็ไม่รู้ใคร
แผน เออ
ประตูเห็นอาจจะเห็นชื่อกำพลเป็นเบอร์3บ้างก่อนหน้านี้เฮ้ยก็สับสนว่าตกลงตอนนี้กำพลเป็นเบอร์1เปล่าวะ
นี่ลูกฟันนี่อาหมัดงงอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮียกูเล่นในลีกเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเล่นในลีกใคร
อุตส่าห์ส่งซิกมันต้องแบบนี้แบบนี้ครับอ้าวไม่ใช่เว้ยใครโอ้งง
ไม่ใช่ พี่น้องลูกฟานดี้ที่เล่นในเมืองไทย
โอ้โห
อ่ะ
บอกมึนตึ๊บเลยหาข้อมูลก็ไม่
มือ
โอเคนี่คือข้อดีโอเคข้อดี
ได้ ครับผม
ข้อดีข้อดี
แต่ก่อนไปตรงนั้นเอาเอสโตเนียก่อนคิดว่าเราจะโดนอีกไหมเนี่ย
เอสโตเนีย
<laughs>
ตัวเด่นๆของเอสโตเนีย
พี่ฟุกวิเคราะห์เลยเอสโตเนียยังไงพี่
อานิเย
<laughs> แม่งตัวเดียวจริง
มีที่เด็ดคืออานิเยเคยเล่นไทยลีกครับผม
เออ
กับเมืองทอง
ครับ อ่ะมีข้อดีมีเอสโตเนียวิเคราะห์หน่อย
ก็มาร์คภูมิ
<laughs>
โคตรเก่าเลย
แม่งย้อนไก่ที่หายเลยว่ะ
ไกลมาก
ครับผม
แต่เขาบอกเอสโตเนียหนาวกว่าจอร์เจียอีก
เออ
9 องศา
9 องศา
หมุนตึ๊บเลยว่ะ
โอ้ย